เราก็จะมาจุดธูปบอกเทวดาฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และทวยเทพที่ปกปักรักษาตัวเรานะคะ อันนี้ธูป36 ดอก แล้วเร็วจุดเสร็จแล้วก็เราก็จะไปขอขมากรรมแม่ ขอขมาลาโทษที่ลูกได้เคยล่วงเกินท่านไว้ทั้งกายและวาจาและในใจและทั้งหมดที่เคยเถียงที่เคยว่าที่เคยขโมยตังค์ที่เคยอะไรทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องรอให้พ่อหรือแม่หมดลมหายใจแล้วไปขอขมาที่ปลายเท้าปลายตีนนะคะ ไม่ต้องไปเคาะโลงทุกๆคนสามารถขอขมากรรมได้ทุกวัน จุดธูปก็ดีไม่จุดธูปก็ดีนะคะกราบอโหสิกรรมกัน ให้แม่พูดว่าเออแม่ยกโทษให้แม่อโหสิกรรมให้นะลูก อันนี้คือเราจะได้ขาดกันนะคะ เบื้องบนจะจดไว้หมดเลย คือท่านรับรู้แต่ถ้าท่านมาขอตอนที่เขาไม่มีลมหายใจอ่ะเหมือนพูดไปแม่ลูกอโหสิกรรมให้นะ แต่เขาตายแล้วอ่ะเขาจะเอาอะไรมาพูดว่าเขาอโหสิกรรมให้ล่ะ มันไม่ขาดกันนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าชาติที่แล้ว เราได้เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขาหรือเขาได้เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา แต่การที่เรามาเจอกันเป็นพ่อแม่กันเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญชาติที่แล้วเราต้องทำอะไรคู่กันมา หรือมีอะไร เป็นกรรมคู่กันมาถึงได้เกิดมาเจอกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู จุดธูปเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เราบอกบันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เรารู้จักก็ดี ทั้งไม่รู้จักก็ดี ขอขมากรรมแม่วันนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็ปักในพระแม่ธรณีได้เลยนะคะ อ่ะแม่วันนี้ลูกขออโหสิกรรมทุกๆอย่างขอขมากรรมทุกๆอย่างที่ทำไม่ดีทั้งหมดเถียงมั่งทั้งกายวาจาใจที่ไม่ดีนะขอขมากรรมขอ
แม่
ให้แม่อโหสิกรรมให้หนูนะ
ให้ทุกอย่างให้หมดเลยไม่มีอะไรติดค้างกันนะ
หนูก็อโหสิกรรมให้แม่ทุกๆอย่างเลยนะ วันนี้ถูกหวย4 ใบให้2 ใบ3 ตัวท้ายอ่ะ
โอ้ให้มึงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาคิดไหลสมความปรารถนา ขอให้ชนะมหาสารทั้งหลายนะขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยมหาผ่านอุบัติเหตุภัยทั้งหลาย ขอให้คิดอะไรสมความปรารถนามีสติปัญญาเฉลียวฉลาดจงเจริญจงเจริญ
สาธุ
เจริญ